ข้อ ห้า ครับ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ตนได้รับหนังสือจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เพื่อเชิญไปนำเสนอแผนงาน โครงการในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกสิบ หลังทราบว่าเป็นหนังสือที่ได้ถูกปลอมแปลงขึ้นมาปรากฏว่าได้รับโทรศัพท์จากนายหน้าว่าขอยกเลิกการประชุมล่วงหน้าหนึ่งวันก่อนถึงวันประชุมจึงเป็นเหตุที่ทำให้เริ่มรู้สึกผิดปกติ จึงส่งหนังสือถึงสำนักงานทรัพย์สินเพื่อสอบถามเกี่ยวกับการเช่าที่ดินแปลงดังกล่าวโดยมีการบันทึกรับเอกสารจากสำนักงานทรัพย์สินและได้รับหนังสือตอบกลับจากทรัพย์สินว่ายังไม่มีนโยบายในการหาผู้เช่ารายใหม่แต่อย่างใดจึงได้ยกเลิกสัญญาและส่งหนังสือ ทวงหนี้สองครั้ง ทวงกับคนที่จ่ายไปรับเงินไปทวงหนี้สองครั้งตามระบบจากการที่เราตรวจสอบเอกสารค้นพบข้อเท็จจริงทั้งหมดแสดงถึงความบริสุทธิ์ว่าเราไม่มีการไหว้วานใครให้ไปกระทำการที่ผิดกฎหมายจนทำให้สำนักงานทรัพย์สินได้ทำการตรวจสอบและได้ทำการสืบสวนต่อจนทราบว่ามีการปลอมแปลงเอกสารจนสามารถจับกุมผู้ทำผิดได้และที่ผ่านมาได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่จนสามารถจับผู้กระทำความผิดได้จากเหตุการณ์นี้ ข้อ หก ครับคุณสกุลธรยืนยันว่า ตนเป็นผู้เสียหายจากเหตุการณ์นี้ และขอยืนยันในความบริสุทธิ์ทั้งนี้ขอชี้แจงเพิ่มเติมว่าจากข่าวที่สังคมได้รับนั้นเป็นเพียงคำกล่าวอ้างของบุคคลอื่นโดยความเป็นจริงแล้วกรณีนี้ตกเป็นผู้เสียหายจากการปลอมแปลงเอกสาร สำหรับสิ่งที่ได้ชี้แจงนั้นได้ถูกปรากฏอยู่ในเอกสารสำนวนตั้งแต่แรกแล้ว ในส่วนของค่านายหน้านั้นเป็นการตกลงตามมาตรฐานในวิชาชีพตามหลักสากลของธุรกิจนี้และจะทำการชำระก็ต่อเมื่อได้ทำธุรกรรมจดสิทธิการเช่าที่สำนักงานที่ดินให้แล้วเสร็จ ฟังดูมันก็ย้อนแย้งนะ ถ้าเป็นนายหน้าเนี่ยทำงานเสร็จจึงรับเงินค่านายหน้าแต่นี้ยังทำงานไม่เสร็จจ่ายแล้วสามงวดยี่สิบล้าน จากคำพิพากษาที่พูดกันตัวเลขห้าร้อยล้าน นะครับ คุณสกุลธรยืนยันในตอนท้ายว่าข้าพเจ้าขอยืนยันสิ่งที่ชี้แจงมาทั้งหมดเป็นความสัตย์จริงและยืนยันว่าไม่เคยใช้ให้ผู้ใดไปดำเนินการสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามที่เป็นข่าว จากเหตุการณ์ครั้งนี้ข้าพเจ้าขอใช้ความระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นกับการดำเนินธุรกิจต่อไปในภายภาคหน้าเพื่อไม่ให้เกิดข้อครหาใดๆทั้งกับตนเองและหน่วยงานอื่นครับ นี่คือคำชี้แจงของคุณสกุลธร ฟังได้ไม่ได้นั่นก็เรื่องหนึ่งแต่ผมบอกเลยครับเอกสารชี้แจงแถลงข่าวคราวนี้เนี่ยเขียนยาก